โอเคครับก็สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้อยู่เกม saint seiya awakening นะครับวันนี้นะครับผมจะพามาดูนะครับอันดับ หนึ่ง สอง สาม นะครับของเซิร์ฟที่หนึ่งนะครับตอนนี้ผมอยู่เซิร์ฟที่หนึ่งนะครับเซิร์ฟเพกาซัสนะครับผมจะพามาดูนะครับ Galaxian War นะครับ คือก่อนหน้านี้นะครับผมก่อนที่ผมจะเข้ามาอัดคลิปนะผมเข้าไปดู line up ของอันดับ หนึ่ง สอง สามเขานะครับทีเนี้ยผมไปเจอตัวละครแปลกๆมาเว้ยผมไปเจอตัวละครกิลตี้ที่มันใส่หน้ากากที่เขาเป็นอาจารย์สอนอิคินะครับเอามาลงในทีมด้วยนะครับแล้วผมเห็นนะครับ คนที่เอามาเจอกันเนี่ยคือเป็นอันดับหนึ่งกับอันดับสองนี่ผมเห็นเขาใช้เลยนะครับทีมที่เป็นทีมอันดับหนึ่งก็ใช้ทีมที่เป็นอันดับสองก็ใช้นะครับแต่เขาไม่ได้เจอกันนะเออแปลกนะครับเดี๋ยวทุกคนมาดูกันนะครับว่าอะไรนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวไปเริ่มกันเลยนะครับ โอเคครับเข้ามาในหน้า Galaxian War นะก็อันดับหนึ่ง สอง สามนะครับวันนี้ผมจะพามาดู line up ของเขานะครับก็อันดับหนึ่งตอนนี้นะครับก่อนหน้านี้จะเป็นคุณเดมานะครับค่อนข้างจะบ่อยเลยนะทีนี้เขาเปลี่ยนแล้วนะครับก็เป็นคุณใบแหวกใบหวักใบอะไรเนี่ยไม่รู้นะครับผมอ่านผิดก็ต้องขอโทษด้วยนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวไปดู line up ของเขากันเลยนะครับไปกันเลยนะครับ โอเคครับเข้ามาในสนามประลองนะอ๋อก็มาดูกันก่อนเลยนะว่า line up ใครอยู่ฝั่งไหนนะครับ ดูนะครับ โอ้โหไปเห็นไหมมีตัวละครใหม่มานะครับมีกิลตี้นะอยู่ฝั่งนู้นนะครับก็เป็นฝั่งเออฝั่งของคุณใบแหวกเลยนะผมเรียกคุณใบแหวกนะ ใบวักใบอะไรไม่รู้นะครับต้องขอโทษด้วยนะครับถ้าผมอ่านชื่อไม่ถนัดนะครับ ก็ ให้ดูไปเลยนะครับว่า line up ประมาณนี้เขาใช้กันยังไงนะครับ ก็อันดับก็ผมจะไม่พูดถึงว่าเขาอะไรการโจมตียังไงนะก็ให้ดู line up ไปเรื่อยๆนะครับทีนี้ผมจะมาพูดถึงตัวละครใหม่ๆนะที่เข้ามาในโหมด Galaxian War นะในเกมนี้ก็จะเห็นเป็นตัวของกิลตี้นะครับแล้วก็ ก็กิลตี้ตัวเดียวแหละสำหรับเกมนี้นะก็แล้วก็ตัวละครที่ผมจะพูดนะครับเป็นตัวที่โดดเด่นเข้ามาในพักหลังนะครับก็จะเป็นตัวของนี่เลยฮาเดสชุนนะครับ ซึ่งนะครับฮาเดสชุนนะครับเขานะครับสามารถรับ damage ของธานาทอสในแบบที่เป็น skill หมู่ได้อะไม่ใช่แค่ธานาทอสนะครับก็จะเป็นตัวของเอ่อคานอนด้วยนะครับคือ ถ้ามีตัวของฮาเดสชุนแล้วอัพ skill เต็มอ่ะคือ turn แรกๆอ่ะไม่สามารถโจมตีได้ให้ตายได้เลยนะครับคือจะไม่เข้าเลยอ่ะ เออก็เท่าที่ผมแบบ ได้เห็นมานะครับแล้วผมก็ใช้แล้วมันก็เป็นผลอย่างนั้นด้วยจริงๆนะสำหรับตัวฮาเดสชุนนะครับใครที่มีแล้วยังไม่ได้ปั้นครับผมแนะนำเลยนะให้ปั้นด่วนๆเลยนะครับเหมาะสมกับการใช้อย่างมากนะ โอเคเลยแหละแบบดีมากๆมาดูนะครับ อือ โหเห็นไหม <coughs> เห็นไหมครับเมื่อกี้ damage นะครับแปดหมื่นนะครับแล้วมาดูฝั่งนี้ปล่อยนะ ปั้ง เอ๊ะ ตัวเลขไม่ขึ้นไม่รู้อะไรเกิดขึ้น อือหือ เดี๋ยวมาดูกันนะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ธนาทอสนะครับ ระเบิด skill เท่าไหร่นะครับ อ่า เหลือสองหมื่นละ เมื่อกี้ยังแปดหมื่นอยู่เลยนะ แสดงว่าผลของ skill ของกิลตี้เนี่ย มีประโยชน์อย่างแบบเพิ่มคุณภาพของตัวธนาทอสได้อย่างแรงเลยนะครับ เมื่อกี้จะเห็นได้ชัดเลย ถ้าใครดูไม่ทันก็รีกลับไปดูได้นะครับว่ากิลตี้เพิ่ม damage ให้ธนาทอสอย่างมากเลยนะ เมื่อกี้ตอนแรกที่ปล่อยก่อนนะเนี่ยก่อนกิลตี้จะตายนะครับ damage แปดหมื่นอะ damage แบบเนี่ย damage ที่ ไม่สนเกาะไม่สนอะไรนะครับเนี่ย damage สีขาวแปดหมื่นเลย ปังปังปัง อ่าสี่หมื่นอันนี้ก็อาจจะเป็นอ่ามี skill ของคอสโมด้วยนะแปดหมื่นเก้าหมื่นเลยนะ แต่ก่อนนั้นเนี่ยตอนก่อนที่กิลตี้จะยังไม่ตายอ่ะ damage แปดหมื่นเลยพอกิลตี้ตาย damage เหลือสามหมื่นนะครับเมื่อกี้ผมเห็นเลยนะ โอเคเดี๋ยวไปดูอันดับต่อไปนะครับ โอเคครับ มาถึงอันดับที่สองนะครับคุณเดมานะอันนี้ก็ขาประจำเลยนะครับ อยู่อันดับต้นๆอยู่แล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูแล้วอัพเขาเลยนะครับ ไปกัน เข้ามาในสนามประลองนะครับ โอ้ มีตัวใบด้วยนะครับ ตัวใบ rank B นะ อืม โอ้ ฝั่งตรงข้ามดูก่อนนะครับ ว่าฝั่งไหนเป็นใครนะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับ มีตัวละครใหม่มานะ ทั้งสองฝั่งเลย โอเค คุณเดมานะครับ อันดับหนึ่งประจำนะครับ ก็อยู่ฝั่งตรงข้ามนะ ก็ตัวละครที่เอามาเอาอีกแล้วนะครับ มีตัวนี้อีกแล้วนะ มีตัวของกิลตี้นะครับ แล้วก็มีบัลล็อกลูเน่นะครับ เข้ามาด้วยนะครับ เออ ไปดูกันเลยนะครับ โอ้โห บัลล็อกลูเน่นะครับ ก็เป็นตัวที่ดีนะครับ ก็ล้าง buff ให้เพื่อนได้นะ ก็ เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะดีมากๆนะสำหรับคนที่อยากจะใช้เล่นนะครับ คือผมลองแล้วนะครับสำหรับผมอ่ะ <laughs> มันมันไม่เพียงพอนะครับ คือทีมผมมันค่อนข้างที่จะแบบ เล่นหลากหลายไม่ได้ ตัวละครผมยังไม่ปั้นทุกตัวเอาง่ายๆเลย เล่นหลากหลายมากไม่ได้นะครับ เออ มาถึงเอาอีกแล้วนะ คือกินเพื่อนไปแล้วก็ เออ เดี๋ยวผมต้องไปอ่านสถานะ skill เขาน่ะ มันเป็นยังไงนะไอ้นี่ก็ขึ้นมาจังแก๊ปกู ฮิปนอตระเบิดใส่ โอ้โหสามหมื่นห้านะ ก็น่าจะ skill ตันๆกันหมดแล้วแหละ ไม่ต้องพูดถึงเรื่อง skill นะ ก็น่าจะตันกันแบบ มากๆแล้วแหละ โอ้โห โอ้โห อืม ฝั่งเราก็จะมีเป็นตัวของ เอ่อ อะไรนะ กา ไม่ใช่การูด้าดิ เอ่อ อะไรเนี่ย ไอตัวจับนี่แหละเนี่ย ตัวนี้แหละนี่เนี่ย ไมนอส เออ <laughs> จำชื่อไม่ค่อยได้นะครับ ฝั่งเจ้านรกนะ โอเค ติดสถานะไฟหมด ไปยัง โอ้ฟาดที เอาเรื่องนะ โอ้ยติดสถานะไฟสี่หมื่นนี่ขั้นสองนะครับเนี่ย เฮ้ย แรงนะ สี่หมื่นโอ้โห จบไปง่ายๆเลยนะครับ ก็โอ้โหทีมที่ชนะก็เป็นทีมที่มีกิลตี้อีกแล้วนะ เออ โอเค เดี๋ยวไปดูคนที่สามกันนะครับ คนสุดท้ายนะ โอเคครับ มาถึงอันดับที่สามนะครับ เดี๋ยวดูชื่อเต็มมาก่อนนะ No Name Gamer โอ้โห ถ้าแบบนี้นะครับ ผมพูดได้เลยว่าคนไทยชัวร์ๆนะครับ แบบ No Name Gamer อะไรเงี้ย ไม่ใช่แบบสไตล์แบบอินโดแน่ๆนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวไปดู line up เขาเลยนะครับ ว่าเขาจัดการต่อสู้ยังไงนะ โอเค ไปกันเลย โอเคครับ เข้ามาในสนามประลองนะครับ ก็โอ้โห ตัวละครรอบนี้ก็โอเค มีตัวแปลกแปลกใหม่มาอีกนะ ก็เป็นตัวของชากาปิตานะ ก็ไม่ใช่ตัวแปลกใหม่หรอก แต่ว่าน้อยครั้งนะครับ ที่จะเห็นเขาเข้ามาในสนามประลองนะครับ ก็ดูอย่างนี้แล้วกันมุมสูงนะ ตัวของคุณโนเนมเกมเมอร์นะครับ ก็อยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับ ปัง ก็ยังใช้สถานะใบกันอยู่นะทุกวันนี้ ผมเคยทำคลิปบอกไปแล้วนะครับว่า เอ่อ ตัวของชากะควรใส่คอสโมไลนะ แต่ว่าพูดถึงมันก็ใส่ใบก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นแบบ อะไรอย่างเงี้ย เออ พูดไปแล้วแหละ โอ้โห ประหารทีเดียวตาย โอ้โห เฮ้ย เออ เออ ใช่ ประหารได้เลยนะ เพราะว่าตัวของคานอนเขาเพิ่ม เอ่อ ชาร์จ เอ่อ เพิ่มไฟมาให้แล้ว แต่เขาก็ไม่ได้ skill ไง นี่ นี่ ปัง เกมนี้ก็ทั้งสองฝ่ายนะครับ ก็ไม่มีทั้งฮิปนอตแล้วก็ธานาทอสนะครับ ก็น่าจะเป็นอย่างที่ผมคิดแหละเขาแบนกันนะ ทั้งสองแบนได้ฝั่งแล้ว อ่า ฝั่งละตัวนะ ห้ามใช้ ทีนี้ก็ตัวหลักก็จะเป็นของคานอนแหละ คือ rank ระดับสูงอ่ะเขาก็ก่อนหน้านี้ rank ระดับสูงนะครับ เขาก็จะแบนกันอยู่เป็นตัวของจูนกับฮาไอกับชุนก๊อตคอนนะครับ จากที่ผมไปถามเขาอ่าถามเพื่อนในกิวมานะอันดับต้นๆน่ะเขาบอกเขาจะแบนอยู่สองตัวนี้เวลาเจอกันนะครับ แบนตัวของ เอ่อชุนก๊อตกับตัวจูนนะครับ เพราะว่ามันจะต้านหรือหรือรับ damage ของธนาทอสได้ดีนะ แต่อันนี้เขา เขาตัดบทเลยแบนตัวธนาทอสไปเลย ปัง ปัง พอไม่มีพอไม่มีตัวธนาทอสทีเนี้ย การเล่นแบบโดยมีตัวของเอ่อชื่ออะไรนะ ตัวของดากอนอ่าดากอนชิริวก็อตคอร์นะครับ ก็จะเล่นแบบ ได้แข็งแกร่งมากขึ้นนะครับ โยน โยน อ่าโยน โยนเอาชิงไปโดนคานอนด้วยโยน ก็รูปแบบมันก็จะเป็นอะไรที่แบบเราเห็นกันไม่บ่อยอยู่แล้วนะ ถ้าเป็นแบบถ้าจัดฮีโร่มาประมาณนี้นะ ก็จะสู้กันโดยการฆ่าตัวนี้ก่อนตัวนู้นก่อนอะไรเงี้ย มันก็ ไม่แปลกตานะ เออ ไม่ใช่ว่าเขาจัด line up มาไม่ดีหรืออะไรไม่ไม่ชอบไม่ถูกใจนะ แต่ว่าคือแล้วแบบนี้เราก็จัดกันอยู่แล้วอะไรประมาณนี้นะครับ คือที่ผมจะพามาดูก็อยากพามาดู line up ใหม่ๆเราก็อยากให้ได้เห็นกันนะครับ คานอนก็โยนใส่อาเทนาแน่นอน อ๋อใส่คานอน เพราะว่าเขาเปิดเผยตัว โอเค โอเค ไม่ตายแล้ว โยนอีกอีกรอบนึงโอ้ไม่ได้นะ นี่โยนตีไปก่อนทีนึง อืม แล้วทีนี้โยนได้แค่ตัวของ อาเทนากับ อาโฟเรียบร้อย โอ้โห อนาถมากนะครับ เกมนี้ก็ดูเลยว่าอนาถจริงๆ <laughs> โอ้โห โอ้โห เอ้ย อาเทนาเปิด buff ใช้วิชาประหาร โอ้โห ไม่ต้องบอกนะว่าใครชนะนะครับ แบบหลังจาก skill นี้ไปก็ จบ <laughs> โอเคนะครับ ฝั่งอันดับสามก็แพ้ไปนะ <laughs> แบบไม่ต้องดูว่าจบเกมเลยอ่ะ ปานกุหลาบไปเรื่อยๆ โอเค จบแล้วนะ โอเคนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะพาไปดูตัวละครที่โผล่เข้ามาในอันดับหนึ่งอันดับสองนะครับ ตัวกิลตี้นะ เดี๋ยวไปดูนะครับ อ่านความสามารถกันอีกรอบหนึ่งโอเค ไปกัน โอเคครับ ผมพามาดูกิลตี้อีกรอบหนึ่งนะ เพราะว่า เอาจริงๆอ่ะ ทุกคนคงไม่ได้มองมองมองตัวนี้กันหรอก เพราะว่าผมจะมองข้ามไปเลย เพราะว่าไม่ใช่แบบตัวละครที่จะเอามาเพิ่ม damage อะไรมากมายนะ แต่ว่าต้องมาดูกันนะว่าทำไมนะครับ อันดับหนึ่งอันดับสองถึงใช้กันนะ โอเค เดี๋ยวเรามาอ่านทีละ skill กันเลย skill ที่หนึ่งทำให้ศัตรูหนึ่งตัวได้รับ damage เท่านี้เท่านี้ เป้าหมายหลักจะทำให้ติด อ่าให้กิลตี้โกรธทำให้การโจมตีครั้งต่อไปของกิลตี้จะสร้าง damage เพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์โอ้โหโอ้ skill ที่สอง Fire of Revenge เมื่อความโกรธถึงถึงจุดสูงสุด ตาโกรธห้า stack กิลตี้จะใช้ความสามารถโกรธทั้งหมด สังหารเพื่อนในทีมหนึ่งตัว จะปลุกเอฟเฟกต์คีให้กับคนอื่นในทีมการโจมตีหลังจากนั้นเพิ่ม damage สุดท้าย เท่ากับพลังชีวิตของเป้าหมายที่ตาย เออ มาดู skill นี้กันนะครับ skill สุดท้ายกิลตี้ถูกความเกลียดชังกลืนกิน ทุกครั้งก่อน เคลื่อนที่และโดนคนอื่นโจมตี จะเพิ่มความโกรธและ stack และและสอง stack จะเพิ่มหนึ่ง stack และสอง stack ตามลำดับ แต่ละขั้นของตา จะเพิ่ม damage ของกิลตี้ ห้าเปอร์เซ็นต์สะสมได้สูงสุด ห้า stack หากถูกควบคุม ก่อน ตาก็จะไม่เพิ่มไม่ไม่เข้าใจสักนิดเลย เอางี้ผมสรุปให้ฟังสั้นๆนะครับ ก็หากกิลตี้นะครับมี มี buff ที่อยู่บนหัวที่เป็นรูปดวงตานะครับ จะทำให้ทีมนะครับได้ความสามารถตรงนี้นะครับ นี่จะปลุกเอฟเฟกต์คีให้กับทีมคนอื่นนะครับ แล้วทีเนี้ยคีเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ความหมายแค่ตรงนี้นะครับ มันจะรวมถึง damage ด้วยนะครับ ก็คือ มันจะเหมาะกับตัวของธานาทอสนะครับ ธานาทอสเนี่ย skill หมู่เนี่ยมันจะเป็น skill ของการโจมตีโดยแบบไม่สน พลังป้องกันเนาะก็เป็นการโจมตีโดยที่เป็นการโจมตีสีขาวอ่ะมันจะมีสองแบบสามแบบเนาะก็จะมีการโจมตีแบบเป็นสีม่วง อันนี้มันจะการโจมตีเวท การโจมตีสีเหลือง หรือสีทองเนี่ย หรือสีส้ม ก็จะเป็นการโจมตีกายภาพ ส่วนการโจมตีโดยที่แบบทะลุไม่สนใจเกราะ ก็จะเป็นการโจมตีสีฟ้าไอ้สีขาว เออ ก็น่าจะทีนี้มันน่าจะเพิ่มคีในกับส่วนตรงนี้นะครับ ก็โอเคเลยนะครับ ผมเคยเห็นเอริวโซกาชาเขาทำไปด้วยนะครับ ก็เอามาใช้ เออ ก็ อืม แต่ไม่รู้ว่าจะเพียงพอหรือเปล่านะ เพราะว่า skill หมู่ของธานาทอสมันก็จำเป็นที่จะต้องใช้ เอ่อเขาเรียกว่าอะไร ต้องมี damage สูงแล้วก็อัพไปเยอะด้วย ถึงจะให้เห็นผลสูงสุดนะ โอเค ก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวไปสรุปกันด้านหน้านะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิป ที่ผมพามาดู line up อันดับต้นๆนะ ก็ได้เห็นตัวละครแปลกๆใหม่ๆเลยนะครับ ก็เป็นตัวกิลตี้นะ ซึ่งผมอ่าน เอาจริงๆนะ ผมอ่านผมยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะครับ แต่ที่พอทราบมาคร่าวๆนะ ก็จะเป็นการแบบถ้าเขาได้กลืนกินหรือถ้าเขามีตาประทับอยู่บนหัวเนี่ยจะทำให้เพื่อนในทีมเนี่ยมี critical แล้วก็ damage เพิ่มเพิ่มขึ้นนะครับ ก็ไม่รู้เพิ่มเป็นเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่นะ แต่ผมอ่านมัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่รู้มันจริงหรือเปล่านะ ถ้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่มันเวอร์มากเลยนะธานาทอสนี่จะ skill ทีนี่หายหมดเลยนะ ถ้าอย่างนั้นมันก็โหดเกินไปนะครับ แล้วก็ line up ที่ให้ดูนะ ก็จะเป็น line up ที่ค่อนข้างจะเป็น line up เดิมๆมาส่วนอ่าคุณอันดับที่สามจะเป็น line up เดิมๆนะ ไม่ใช่ line up เดิมๆหรอก ก็จะเห็นกันได้ทั่วไปอ่ะ เราก็จัดบ้างหรือว่าทีมเราเจอทีมแบบนี้บ่อยๆ อะไรประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยนะ เดี๋ยวยังไงผมจะทำคลิป ดู line up อะไรมาอีกนะครับ แล้วก็แนะนำตัวละครที่น่าสนใจอีกนะครับ คลิปนี้ก็ ประมาณนี้เลยนะ ยังไงผมฝากกดไลค์คลิปนะครับ กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ ยังไงวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ